สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่คนมีแฟนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า เนาะ เรามาดูกันว่าชาวราศีพิจิกจะมีเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนนี้เนาะ อืม ไพ่ใบแรกนะคะ สิบถ้วย The Hierophant สามเหรียญ สองเหรียญนะคะ The High Priestess The Wheel of Fortune เก้าดาบ สิบไม้ อืม สี่ไม้นะคะ กะวางไพ่ตกตลอดเลยเดี๋ยวก่อนสักครู่นะคะ ห้าเหรียญ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คนมีคู่คนมีแฟนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ สิบถ้วย อ่า ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเอง happy ending มากเลยเนาะ ครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์ดีนะคะ อ่า มีทุกอย่างที่ เพียบพร้อมเนาะ มันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีความสุขเนาะ มันเป็น อ่า ครอบครัวที่อบอุ่นนะ ถ้าคนมีแฟนนะคะ คนที่มีแฟน คนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนาะ ตัวคุณเองมีการวางแผนนะ มีการวางแผนการแต่งงานนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์การแต่งงานเนาะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ อืม มันเป็นช่วงที่ อ่า ตัวคุณเองนะ มันเหมือนคุณได้พรที่คุณขอไว้นะ มันเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ในเดือนเมษายน ถ้าคุณได้ขอพรสิ่งใดอะไรไว้นะ คุณจะสำเร็จในเดือนนี้นะคะ อืม มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณและคู่ของคุณ มีความสุขความสบายใจนะคะ อ่า คุณมีสามเหรียญเข้ามานะ อืม สามเหรียญมันหมายถึงว่าครอบครัวที่มีความมั่นคงนะคะ ครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์แบบเนาะ และถ้าเป็นคนที่มีแฟนนะคะ คนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนาะ หมายถึงว่าตัวคุณเองพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะจากแฟนกลายเป็นคนรักคู่รักที่แบบ เอ่อ แต่งงานแล้วนะ เป็นสามีภรรยานะคะ อ้าว คุณมีสองเหรียญเข้ามานะ สองเหรียญนะคะ ยิ่งตอกย้ำนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณนะ เอ่อ ถึงอย่างไรแล้วนะคะ มันไม่สามารถจะตัดกันขาดได้เนาะ มันเหมือนกับว่าเป็นคู่รักที่ครองคู่กันไปนะ มันเป็นไพ่คู่รักนะคะ มันเป็นไพ่ที่แบบเปิดขึ้นมาแล้วยังไงก็ต้องเป็นคู่กันเนาะ ตัดกันไม่ขาดแน่นอนนะคะ อ่า The High Priestess The High Priestess เข้ามานะ มันเหมือนกับว่า อ่า อาจจะนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่กันเท่าที่ควรก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้เนาะ เอามันเหมือนกับว่า คู่ของคุณนะ แฟนของคุณนะ อาจจะรู้สึกนอย รู้สึก อ่า งอนนะ ในบางครั้งนะ ที่คุณหายไป ที่คุณไม่มีเวลาให้เขานะ ตัวเขาเองอาจจะงอน แต่ว่า Mika ไม่แน่ใจว่าเขาจะแสดงออกมาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเปิดมามันก็มีความสุขความสมบูรณ์ทุกอย่างนะ แต่ก็อาจจะมีช่วงที่คุณอาจจะติดงานหรือว่า อาจจะไม่มีเวลา เอ่อ พาเขาไปเที่ยว พาเขาแบบ ไปเดทกันนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกน้อย The Wheel of Fortune เข้ามานะ มันเหมือนกับว่าช่วงชีวิตในช่วงนี้นะคะ มันได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ เอ่อ ข้ามขั้นไปสู่ เอ่อ อีกสเต็ปหนึ่งที่ชีวิตได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ มันเหมือนกับว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่แต่งงาน เตรียมพร้อมจะแต่งงานนั่นเป็นไปได้แน่นอนเลยนะว่าคุณกำลัง ก้าวไปสู่ช่วงชีวิตอีกขั้นหนึ่งนะ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะได้แต่งงานเนาะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนาะ แนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีนะคะ คุณมีเก้าดาบเข้ามา เก้าดาบมันเหมือนเป็นความเครียด ความคิดมาก ความกังวลใจของคุณเนาะ ถ้า Mika มองจากสถานการณ์ไพ่ทุกใบนะ มันไม่น่าจะเกิดจากเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะ ถ้า Mika มองอาจจะเครียดจากเรื่องการงาน เครียดจากเรื่องสภาวะแวดล้อม เอ่อ รอบตัวคุณจากครอบครัวของคุณพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณเครียดเนาะในเดือนนี้ อ่า คุณมีนะคะ คุณมีสิบไม้เข้ามานะ อ่า สิบไม้มันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองนะคะ อืม มันเหมือนจะย้อนแย้งเนาะ มันเหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเอง ก็รู้สึกว่าน่าจะมีช่วงที่ไม่มีเวลาให้กันเกิดขึ้นนะ อ่า เมื่อกี้ที่ผ่านมามันเป็นไพ่คู่ของคุณงอนนะ งอนว่าคุณไม่มีเวลาดูแลเขา แต่พอเวลา อ่า ช่วงผ่านไปนะ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าตัวคุณเอง ก็รู้สึกว่าคู่ของคุณไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่คุณเท่าที่ควรนะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะเวลาไม่ตรงกัน พอเวลาไม่ตรงกันมันอาจจะหาช่วงเวลาที่ เอ่อ กินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะคะ มันเลยไม่มีเวลาเนาะที่จะไปเดทกันนะ มันก็เลยมีความ เอ่อ กังวลใจมีความงอนกันเกิดขึ้นเนาะ คุณมีสีไม้เข้ามานะคะ อ่า สีไม้นะ สีไม้มันเหมือนกับว่าเกณฑ์คนมีคู่นะคะ มีความสุข ความสมบูรณ์ ความราบรื่นเกิดขึ้นนะ ที่ Mika ว่ามันย้อนแย้งเพราะว่าไพ่ทุกใบมามันดี มันมีความสุข ความสมบูรณ์นะ ชีวิตคู่ราบรื่นตลอดนะคะ แต่ว่าไพ่สองใบนี้นะ มันเหมือนกับว่าทั้งตัวคุณ ทั้งแฟนของคุณอาจจะมีการนอย การงอนกันเกิดขึ้นนะ อาจจะนะ อาจจะเป็นไปได้ว่า อ่า อาทิตย์นี้อีกคนนึงอยากไปนี่ แต่คนนึงไม่ว่าง พออีกอาทิตย์หนึ่งคนนึงว่าง อีกคนนึงไม่ว่างนะคะ มันก็อาจจะเป็นการนอยเกิดขึ้นได้เนาะ แต่ Mika ว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรสำคัญนะ เพราะว่าไพ่ของคุณดีหมดเลยนะคะ คุณมีห้าเหรียญเข้ามาปิดท้ายเนาะ อ่า ห้าเหรียญน่ะมาตอกย้ำมาเฉลยแล้วนะคะ ว่าเป็นช่วงที่คุณไม่มีเวลาให้กัน ถ้า Mika มองนะ อาจจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะ ที่คุณจะไม่มีเวลาให้กัน เหมือนกับว่า หลังจากหยุดสงกรานต์ไปแล้วเปิดงานมาแล้วงานมันเยอะงานมันยุ่งเนาะ ทำให้ตัวคุณเองทั้งคู่ไม่มีเวลาให้กันนะคะ อ๋อ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์นอยงอนกันเกิดขึ้นได้เนาะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะทะเลาะกันรุนแรงอะไรไม่มีนะคะ อาจจะเป็นการงอนกันแบบเงียบๆนะ ถ้า Mika มองนะ อ่า สำหรับคน เอ่อ มีแฟนนะที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้แต่งงาน คุณมีเกณฑ์ได้พูดคุยเรื่อง เอ่อ กำหนดการแต่งงาน กำหนดการมั่นหมายนะ เหมือนการวางแผน การวางแผนการใช้ชีวิตแบบ เอ่อ เป็นคู่สามีภรรยานะคะ หรือว่าใช้ชีวิตแบบคู่แต่งงานเนาะ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ อืม เกณฑ์ความรักของคุณนะ เป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการงอนกัน อ่า การน้อยใจกันเกิดขึ้นได้เนาะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ค่ะ Mika ขอให้ความรักของชาวราศีพิจิกโชคดีนะคะ มีความสุขนะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ